โอ๋ ภัคจีรา พาแฟนใหม่เปิดตัวแก๊งเพื่อนเมย์ ฮาน่า ไม่ต้องปิดแล้ว โอ๋ ภัคจีรายอมพูดแล้วสัมพันธ์เบียร์หนุ่มคนสนิทหลังโดนจับตามองมานาน โดยโอ๋ได้เปิดใจทางรายการครอบครัวบันเทิงว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่จริง โดยโอ๋กล่าวว่าคนที่เป็นข่าวกำลังคุยกันอยู่คุยมาสักพักแล้ว รู้จักกันมานานแล้ว เอาจริงๆไม่อยากพูดเพราะอายุเราก็ไม่ใช่น้อยๆ อย่างที่ทุกคนเคยทราบเราเคยมีครอบครัวมีลูก อีกไม่กี่ปีก็50แล้ว กลัวพูดไปคนจะหมั่นไส้ ได้คุยกันก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนดี พอเห็นคอมเมนต์ที่เข้ามายกให้เป็นไอดอลที่มีแฟนเด็กก็เป็นกำลังใจดีๆอีกอย่าง ส่วนสถานะเรียกแฟนได้เต็มปาก ล่าสุดทางด้านโอ๋ควงแฟนใหม่เปิดตัวแก๊งเพื่อนสนิทอย่างเมปธิดาฮาน่าทัศนาวลัย โดยต้องบอกว่าหลังจากที่ได้ให้สัมภาษณ์นี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของโอ๋เปิดตัวแฟนใหม่อย่างเป็นทางการ